ตำ อันนี้จะจะตำ ตำส้มตำตำใส่เล็บมือนาง เอาผงนัวใส่ไป ไม่ เอาช้อนตวงหรอบ่ โอ้ข้าวเหนียวโอ้ น้ำตาลบ่ได้กินหลายๆจนแข็งพี่น้องเอ้ย
ว่าแม่น้ำตาลปี๊บเด้อน้ำตาลทรายเด้อ
ก็นั่นแหละ น้ำตาลทรายนั่นแหละ พอก่อน
มันเม็ดน้อย
ใส่ไปเลยไม่ต้องใส่น้ำปลา อ๋อ อือฮึ มาเคลียร์เคลียร์เจ้าของแต่ ยังว่ามาเคลียร์เคลียร์เจ้าของ
เคี้ยวๆกำลังสุกหน่อยเดี๋ยวอยู่ในนี่
โอ้ยลืมปูดอง บักฮุ่งนี่ก็ย่ำมาจากบ้านเรียบร้อยแล้ว
มันมีน้ำหรือมันมีแต่ไหนจริง น้ำมันจะออกจากบ่
อืม
น้ำ น้ำเนี่ยกำลังออกลูกมันจะกินน้ำ
ขนมจีน แล้วก็เล็บมือนาง เล็บมือนางมาด้วย เอามาให้นาง ตำส้มตำ ขนมจีนเล็บมือนาง ก็ลืมหยังลืมหยังลืมปูดอง โคเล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 
ชิมดูก่อน มันผสม
อือหือ
หัวหน้าอันนี้มันผสม
หาบอก
มันออกหวานหวาน สมหวานหวาน
บักนาวยักษ์ โอ้ อืม ใส่เลยไหม ใส่พร้อมกันเลยก็ได้ อืม ไปตำอะไรดอกไว้ก่อนนี่ เอาตีนใส่ เล็บมือนางใส่ใส่หมดเลย
เบิดวัน
อืม
เสียนไว้ข้างหลังไว้ใส่นี่
บักหุ่งก็บ่เผ็ดดอกใส่บักพริกสามหน่วยหนึ่ง
หาหน่วยพุ่นดิ
อืม บ่เอาเส้นใส่เลยบ่ เอา บ่เออนั่นจวนจะได้เข้าพริกเข้าเกลือ
จะดูดน้ำหมด
อืม
เส้นมันจะดูดน้ำ
เอาเทบัดนี้ อืม นัวยอมมาตั้งแต่แล้วอยู่
พอแล้ว
ชิมมึงกันไปล่ะ
อืมกินเจเดียวก็พอ
อืม แม่นเป็นแต่ได้แซ่บบ่แซ่บแซ่บบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ว่าให้ตำบ่ตำบักหุ่งให้แม่กินแหม ฝีมือใส่ได้บ่เนาะมาเบิ่ง โอ้ยหก อือฮึอือ คือบ่พี่น้องเอ้ย
ไอ้สีได้อยู่ดิ
อืมสีสันได้อยู่แต่มันรสชาติจะได้ไหม
มันอยู่ที่น้ำปลาร้า
อือหือ บ่มีผัก ลืมไปเอาผัก ชิมดูก่อน ก็โอเคอยู่ อืม เล็บมือนาง มือนางก่อนโยโย่ มาเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ตำเล็บมือนาง ชั่วขนมเส้น มาเด้อมาเด้อบัดเนี่ย